ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดอาฮงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพื่อมาตามหาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่งแอดได้เดินทางมา วัดอาฮงเนาะค่ะสองเทือเนาะค่ะ ที่มาขอโชคขอหมานสองเทือกะ โชคกับหมานทั้งสองเทือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งงวดแรกเนาะค่ะแอดได้ มาขอพร อยู่วัดอาฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีงูสีแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเลื่อยเข้าหน้าหน้ารถแล้วก็สอดออกหลังรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลขทะเบียนรถออกหนึ่งหกค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วก็งวดที่สองล่าสุดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาขอพรอีกเนาะค่ะ มาขอโชคขอหมานเนาะค่ะ ได้จุดธูปขอจากปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้หกศูนย์หกเลขก็ออก ศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็น ที่มีโชคมีชัยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอแสดงความดีใจนำผู้ที่ได้เนาะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่บ่ถึกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แอดก็สิได้เดินทางเข้าไปทางในเนาะค่ะพี่น้องขอโชคขอหมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเฮามาไป รับชมรับฟังหรือว่าไปเบิ่งทางในพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ค่ะไหว้ขอพรปู่ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็ รอบที่สามนะคะแอดมาสองเทือก็ได้โชคสองเทือเนาะค่ะ เทือนี้เป็นเทือที่สามนะคะขอพรจากปู่ศรีสุศรีสุโธนะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดสิพาชมบรรยากาศน้ำโขงเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ ถ้าสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะลูกหลานลุ่มน้ำโขงนี่ค่ะก็สิรู้จักดีเนาะค่ะแก่งอาฮงเนาะค่ะน้ำโขง แม่น้ำโขงสุดแดน สยามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้ก็อยู่จังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะแต่ก่อนก็เป็นของหนองคายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้แยกมาแล้วเนาะค่ะเป็นจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะอยากมาเที่ยวมาชมเนาะค่ะ ก็มาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะทางวัดทางว่าเพิ่นก็เปิดตลอดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สะดือน้ำโขง เนาะค่ะแก่งอาหงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พุ่นนะคะพี่น้องมันสิหมุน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  สมซื่อนะคะพี่น้องก็สิหมุนลงควงลงควงนี่แหละค่ะพี่น้อง ต้องมาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่สิชัดเจนมากๆเนาะค่ะพี่น้อง น้ำก็สิวนหมุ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 นนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ฟังพูนสิฟังฟังเพื่อนบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเห็นเจดีเหลี่ยมแมบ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 เดี๋ยวคุณค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่ะสะดือน้ำโขงค่ะพี่น้อง น้ำวนค่ะพี่น้องค่ะน้ำสิหมุนคือจังพี่น้องเห็นมาค่ะ หมุนเข่า หมุนแล้วก็อ้อมอ้อมอ้อมสิค่ะพี่น้องหมุนหมุน ค่ะเป็นน้ำที่แห้งเนาะค่ะน้ำเชี่ยวเด้อค่ะทั้งล่างหมุนเป็นมะคังเลยค่ะพี่น้อง พุ่นเร็วรวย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  เห็นบ่เนาะ แบบ แอดในสิเลี้ยวบ่เห็นเลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเหลื่อมตา ตรงที่ว่า ปะทะกันกับ น้ำเชี่ยวกับ ความแสงสว่างมันมาประดังกันพอดีเนาะค่ะพี่น้องโอ้พี่น้อง โอ้จวดจวดมันหยังเนาะค่ะพี่น้องไพ่แลนจวดจวดคือไพ่ใหญ่แท้ เอาขึ้นขึ้นขึ้น ปูเอ้ยปูเอ้ยสาธุสาธุ อืม โอ้ยขึ้นอีหลี <laughs> โอ้ยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่บ่น่าเอากล้องนี้เลย เอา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 ขออีกจักเทื่อดู อืมสาธุสาธุ โอ้แต่แห้งอีเดียค่ะพี่น้องตรงตรงบันไดแห้งคัก อืม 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 ปุ่น โอ้ ตอนซ่อนเลยพี่น้อง อืมปุ่นนะปุ่นนะ โอ้ความเชี่ยวของน้ำเด้อพี่น้องเด้อความเชี่ยวหมุนตุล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 ุ ตรงนั้นสิเป็นตาหมุนบักคังเลยนะคะพี่น้องเด้อแอดสิ ลงไปขึ้นยากสิย่างขึ้นย่างลงพี่น้อง คนผู้จอยก็จังสิล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งแอดสิพาไปเบิ่งน้ำหมุน หมุนเป็นบักคังเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องโอ้ย ไล่ตากันล่ะพี่น้องพูดอ่ะ โอ้แต่ว่าหมุนงามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาลงไปเบิ่ง มาสองเทือโชคหมานสองเทือเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดนั้นก็ได้หนึ่งหกเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ แฟนคลับเนาะค่ะของทางช่องพรพารวยสุพารวยนี่ก็สิได้ได้โชคได้หมานไปน้ำกันอยู่ค่ะมางวดก่อนได้หกศูนย์หกค่ะพี่น้องออกศูนย์หก มางวดผู้เนาะค่ะงูแดงนี่แหละค่ะขึ้นจาก น้ำโค้งไปนี่แหละค่ะพี่น้องเลื่อยผ่านหนารถเนาะค่ะแอดก็ได้ลงวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะได้ถ่ายโตงูให้เบิ่งพร้อมพุ่นล่ะพี่น้อง อืม ความเชี่ยวของน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ลงไปเลิกกว่านี้บ่ได้พี่น้องย่านตก อืม ค่ะถ้าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะได้เบิ่งคลิปของทางช่องเนาะค่ะที่เดินทางมาวัดแก่งอาฮงรอบใดเนาะค่ะสิมีโชคมีหมาน รอบแรกออกหนึ่งหกรอบสองออกศูนย์หกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พุ่นนะ โอ้สาธุสาธุเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาหาบนปูเพิ่นอยู่ น้ำสิวนนะคะพี่น้องตรงนี้เป็นจุดน้ำวนเนาะค่ะผู้ใด มาเบิ่งมาชมย่ามนี่ก็สิเห็นงามคักพี่น้องค่ะวน วนแห้งพร้อมพี่น้อง พูนตรงกลางๆแอดเลี้ยวเบิ่งตาเป้าสีชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถ้าในกล่องบ่รู้ว่ามันสิซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นไรค่ะพี่น้องบรรยากาศ น้ำก็หมุนลูกอ่วงลูกอ่วงจังซี่ล่ะพี่น้อง หมุนเป็นบักคังเลยค่ะพี่น้องหมุนเป็นคือจังเคยเล่นบักคังมั้งเนาะค่ะผู้รู้ภาษาไทยเขาว่าหยังเนาะค่ะ อ๋อแอดสิพาขึ้นเมื่อแล้วเด้อพี่น้องผุนลงมาสูงลง พ่อมาร่วมงานบ่ค่ะ
ไอ้ หลวงปู่
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้มาช่วยหลวงปู่จัดงานบ่ค่ะ
มาช่วยหลวงปู่จัดงานครับ
อืม
ก็พา หลวงพ่อบ้านเจ้ามาอันนี้เพิ่นนิมนต์มาก็เลย พาเพิ่นมามื้อมื้ออื่นไทบ้านยังสิพากันมา
อืม ค่ะ
มาบวงสรวง
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านยังเพิ่นมาเพิ่นล่ะ เอ้าว่าไปอันนั่นอยู่บ่แม่นติวัดหยังวัดหนองมัดได้ไปบ่
อันโอ้สิมีอีกทางทีมงานหนึ่งเขาไปค่ะ
โอ้บ่
ค่ะพ่อไม่ได้ไป
อ๋อ
ค่ะส่วนมากพ่อสิมาสายโขง
อ๋อ
สายปู่อือลือสายถ้ำนาคาสายนี่ค่ะ สายปู่พญานาคค่ะ
อืมตรงนี้ก็บ่ได้มาโดนแล้วมา แต่แต่ว่าปลูกหญ้าแต่โดนแล้วเนี่ยเพิ่นมาไปหาปู่ตั้งแต่อยู่วัดพุ่นอยู่หนองคายพุ่นป่าบกวานพุ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
นานๆเพิ่นมาอันนี้นานๆเพิ่นมา
อืม อืม อืม
เพิ่นเลยมาปลูกเพิ่นมาที่ที่บวงสรวง
อืม ค่ะ มื้ออื่นพวกมดดำพวกคุณมดดำพวกหยังก็มาแม่นบ่ค่ะเฮ้อมามื้อแลง
มามื้ออื่นครับเพิ่นสิมาไอ้
มามื้ออื่น
เลิกโอ้ไอ้อันนั้นเพิ่นพิธีสมโภชเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นครับ
ค่ะ อืม
มีรายการต่างๆแต่เพิ่นสิเล่นรายการไว้
อืม อืม
มื้อนี้มีรายการเนี่ยจากหกห้าโมงไปเรื่อยจนฮอดห้าทุ่มนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ที่รายการแล้วมื้ออื่นก็จะแต่เช้า
ค่ะ
แต่เช้าไปถึงบ่ายสามหมดแล้วเพิ่นสิทำพิธีเบิกเนตรหลวงปู่ทวด
อืม พิธีเบิกเนตรหลวงปู่ทวดติค่ะ
ครับแล้วก็ อุปคุต
อืม
ยังเพิ่นหลายเรียกว่า หยังก็ศิวลีองค์ศิวลีครับสามองค์เพิ่นสิทำพิธี
อืม ค่ะ ค่ะ
จุดเทียนงานของเพิ่นล่ะครับ
ค่ะ
แต่เพิ่นรายละเอียดกับเพิ่นนั่นบันไดต้องเข้าไปข้างในอีกตั้งค่อยครับ
อืม ค่ะ โอ้อยู่ทางในพุ่นติค่ะ
ข้างในเพิ่นกำลังกำจัดพิธีอยู่ครับ
ค่ะอืม
ฝนมาตกมันก็เลย
จัดยากในจักหน่อยเนาะค่ะ ฝนตกฮอดแต่เช้าบ่ค่ะนี่พินเปียก
หัวแต่เช้า
ค่ะ
เช้าบ่ายโมงมาฮอดบ่ายโมงก็ตก
อืม
เพิ่งเช้า แต่ตกแต่เมื่อคืน
โอ้แสดงว่ามื้ออื่นนี่งานใหญ่คักเนาะมื้ออื่น
ไงครับมื้อแลงเริ่มตอนพี่แลงมื้อแลงน่ะมื้อแลงเป็นพิธีสงฆ์
อืม ค่ะ
พิธีสงฆ์เพิ่นก็สิเพิ่นนิมนต์มาหลายวัดหลายนั่นเดียวสิมาทำพิธีสงฆ์
ค่ะ
สวดมนต์เย็นสวดอิติปิโสของเพิ่นหลายอย่างอยู่
อืม อืม ก็เดิน
อ่า
ทางมาร่วมงานเนาะพ่อเนาะค่ะ เป็นบุญโดนๆได้จัดงานเทื่อหนึ่งเนาะ
ว่า โดนๆได้จัดงานเทื่อนึง
เออยากนำอันเดียว
<laughs>
<laughs> ค่ะ
มานานแล้วบ่ครับ
อันพรมาแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ เพราะว่ามาคำไสนอนหันค่ะอันนี้ทางแอดมิน
อ๋อ
<laughs> ตามหาตัวดีแนวทางฝากพี่น้องเฮาล่ะค่ะพ่อ
<laughs> ครับพอได้ได้เห็นบ่นี่
จุดไว้อยู่ค่ะจักนะ
อ๋อ <laughs>
ค่ะ สั่งก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็ถ้ามากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเฮงๆปังๆลำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ